กว่าจะไปถึงอนาคานะ แล้วคำว่าอนาคาไม่ใช่ว่าคุณจะต้องแค่เลิกกามเท่านั้นจึงจะเป็นอนาคามิใช่เลย เหมือนคนบ้าเด็กตอนนี้ที่ว่าเด็กอะไรที่บอกว่าเป็นพระอนาคามีพระพุทธเจ้าส่งมาเกิดเนี่ยบ้าบอคอแตก เราสามารถเห็นได้เลยว่าคนที่บ้าบอตามมาเป็นกลุ่มเดียวกันอะ ที่ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าอุปทานหมู่นะคืออะไร เหมือน หลวงปู่คำสุขญาณสุขโขเคยพูดให้ฟัง นะ เหมือนหลวงปู่คำสุขญาณสุขโขพูดให้ฟังว่า ไปกันเป็นคณะเลยย้ายบ้านเนี่ย แบกของกันไปแล้วก็บอกเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยกูจะพามึงไปเอาของวิเศษ นะอันนี้เทียบอุปมาอุปไมยแล้วคิดดูนะคะว่าจริงไหม นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับดอกกุหลาบขอบพระคุณมากค่ะแม่ตะวันก็เพิ่งเคยได้รับครั้งแรกในชีวิต